เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน เช้านี้ครับกับข่าวแรกมากันที่ภาพการซ้อมล่าสุดที่สโมสรได้ปล่อยออกมาในช่วงดึกที่ผ่านมากันนะครับซึ่งอย่างแรกที่เห็นเลยก็คือลุคชอครับ comeback กลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้แล้วหลังจากหายหน้าไปตั้งแต่ช่วง 2 เกมแรกของซีซั่นและฝั่งซ้ายก็น่าจะโอเคมากขึ้นครับหลังจากนี้อีกคนที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับก็คือการกลับมาของลิซันโดรมาร์ติเนสอีกหนึ่งกองหลังคนสำคัญของทีมที่ก็กลับมาซ้อมได้ตามปกติกับเพื่อนร่วมทีมแล้วแต่สำหรับในรายของมาร์ติเนสก็น่าต้องใช้เวลาฟื้นฟูสภาพร่างกายอีกสักระยะหนึ่งอย่างไรก็ตามครับก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของทีมเพราะตามกำหนดการเดิมแล้วลิชาจะกลับมาซ้อมได้ตามปกติช่วงกลางเดือนมกราคมหรือว่าต้นปีหน้าเป็นอย่างน้อยเลยครับแต่ในข่าวดีมันก็แอบมีเรื่องที่น่ากังวลอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่า session การซ้อมล่าสุดนั้นไม่มีรัสมุสฮอยลุนลงซ้อมกับทีมด้วยซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีการแยกซ้อมเดี่ยวในยิมหรือเปล่าดังนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อครับว่ารัสมุสฮอยลุนจะพร้อมลงสนามในเกมเจอกับเอเวอร์ตันวันอาทิตย์นี้หรือไม่ครับเรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับเกี่ยวกับการเข้ามาซื้อหุ้นจำนวน 25% ของเซอร์จิมแรดคลิฟหลังจากเฟอร์กี้นะครับถูกนักข่าวยิงคำถามใส่ว่าเขาคิดยังไงบ้างกับการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนครั้งนี้ของเซอร์จิมโดยเซอร์อเล็กซ์นะครับก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงคำถามนี้ว่าผมยังคงทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการของสโมสรและผมก็รู้จักเซอร์จิมแรดคลิฟเป็นอย่างดีด้วยในตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเราต้องมารอดูสิ่งที่เขาทำแต่ผมก็ยังมองโลกในแง่ดีว่าเขาจะสามารถทำได้ทั้งนี้กับเรื่องดังกล่าวนะครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าในช่วงต้นสัปดาห์นี้เซอร์จิมแรดคลิฟจะเข้าไปพูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเพื่อขอคำแนะนำและการชี้แนะในเรื่องต่างๆเพราะว่าเขาต้องการจะยกเครื่องแมนยูไนเต็ดขึ้นมาใหม่ครับซึ่ง2เรื่องหลักเลยคือการเปลี่ยน2หัวเรือใหญ่อย่างตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลและก็ CEO ของสโมสรโดย2ตำแหน่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ 100% เลยครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับการลงมติแบนการยืมตัวจากกลุ่มเจ้าของเดียวกันที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในช่วงที่ผ่านมาโดยจากการโหวต 20 เสียงของบรรดาทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับคือมีทีมที่ไม่เอา 13 เสียงและก็มีทีมที่เอา 7 เสียงซึ่งก็ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับเนื่องจากว่าอย่างน้อยที่ไม่เอานะต้องมี 14 เสียงขึ้นไปครับทั้งนี้ก็มีรายงานนะครับว่าจาก 13 เสียงดังกล่าวหนึ่งในนั้นก็มีแมนยูไนเต็ดของเรารวมอยู่ด้วยที่โหวตไม่เห็นด้วยกับการให้สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามารถยืมตัวนักเตะที่มีเจ้าของอยู่ในเครือเดียวกันมาใช้งานได้ครับซึ่งข้อบังคับดังกล่าวไม่ผ่านมติโหวตเนื่องจากว่าเสียงไม่เป็นเอกฉันท์นั่นเองมาที่ข่าวต่อไปนะครับแวะมาที่เรื่องตลาดซื้อขายบ้างเล็กน้อยครับกับรายงานของสป็อกสื่อดังของตุรกีโดยจากรายงานนะครับเผยว่าสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างกาลาตาซารายของตุรกีนะครับเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับทางกองทัพปีศาจแดงเพื่อขอดึงตัวดอนนี่ฟันเดเบกไปร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับซึ่งคาดว่าแมนยูไนเต็ดนั้นจะปล่อยแบบสัญญาถาวรและไม่สนใจการยืมตัวจากสโมสรไหนก็ตามครับ เรามาต่อที่ทัศนะของเฮนริก ลาร์สันอดีตยอดกองหน้าทีมชาติสวีเดนนะครับซึ่งทางลาร์สันได้ออกมาระบุว่ารัสมุส ฮอยลุนเป็นกองหน้าที่ดีคนหนึ่งแล้วครับแต่ณเวลานี้เขาอยู่ในช่วงเวลาในการปรับตัวกับทีมใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้บางที่อาจจะมีอะไรติดขัดบ้างเนื่องจากว่ายังเป็นนักเตะดาวรุ่งแต่เชื่อว่าหลังจากปรับตัวได้จะกลายเป็นยอดกองหน้าอย่างแน่นอนครับสำหรับรัสมุส ฮอยลุนทีนี้เฮนริก ลาร์สันนะครับในทัศนะดังกล่าวกับทางเว็บไซต์สโมสรเอาไว้ว่า ผมได้มีโอกาสได้ดูเขาเล่นเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับโคเปนเฮเกนในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกที่โอลด์ทราฟฟอร์ดซึ่งก็ต้องบอกว่าผมชอบสิ่งที่ผมได้เห็นจากเขาเลยนะเขาเป็นกองหน้าที่มีความเร็วคนหนึ่งและก็สามารถวิ่งทะลุกองหลังของคู่แข่งได้ไม่ยากนักถึงแม้ข้างหน้าเขาจะมีนักเตะคู่แข่งขวางอยู่3หรือว่า4คนก็ตามไม่ว่าคุณจะอยากมองเขามุมไหนผมก็ยังเชื่อว่าเขาเป็นกองหน้าที่ดีคนหนึ่ง ดังนั้นมันยังเร็วเกินไปนะที่ใครจะมาตัดสินเขาว่าเขาทำได้ดีหรือว่าไม่ดีแต่เขาดูเป็นนักเตะที่น่าสนใจคนหนึ่งอย่างแน่นอนเขามีรูปร่างที่โอเคเลยนะเขาทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนเสาหลักในแดนหน้าได้ซึ่งมันอาจต้องใช้เวลาสักพักที่เขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพราะเขายังเป็นนักเตะหน้าใหม่ของทีมอยู่แถมก็ยังอายุแค่ 20 ปีเท่านั้นและที่สำคัญนะก็ยังอยู่ในช่วงทำความคุ้นเคยกับคนอื่นๆอยู่ด้วยแต่ก็หวังว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเขาจะเป็นกองหน้าให้ดีกับสโมสรได้สำหรับการเล่นเป็นกองหน้านั้นผมคิดว่าเมื่อคุณเล่นเป็นกองหน้าคุณก็ต้องเก็บบอลเอาไว้กับตัวให้ได้อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการเล่นในระบบที่มีกองหน้าคนเดียวหรือว่า2คนก็ตามเพราะคุณจะไม่มีทางมีคู่หูอยู่ในแดนหน้าอยู่ตลอดเวลาต่อให้ทีมของคุณจะเล่นแบบกองหน้า2คนก็ตามดังนั้นกับทักษะแบบที่รัสมุส ฮอยลุนมีณเวลานี้เลยเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับกองหน้ายุคปัจจุบันเลยล่ะเพราะมีหลายครั้งที่คุณต้องหันหลังให้กับปากประตูคุณจำเป็นต้องเก็บบอลเอาไว้กับตัวให้ได้และก็ต้องรู้ด้วยว่าเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนรวมถึงสามารถผ่านบอลให้กับหนึ่งในกองกลางที่วิ่งเติมขึ้นมารับบอลจากคุณได้แล้วจากนั้นก็บุกขึ้นไปข้างหน้ากันอีกครั้งซึ่งผมก็คิดว่าคุณควรจะต้องมีทักษะแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นการเล่นในระบบแบบไหนก็ตามแต่แน่นอนว่าหลายทีมเล่นด้วยการใช้แนวรุก3คนณปัจจุบันซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นกองหน้าตัวกลางแล้วนั้นคุณก็จะต้องยืนอยู่คนเดียวอยู่บ่อยครั้งแต่ผมคิดว่าเขามีรูปร่างที่ดีเลยนะพอทำแบบทั้งสองอย่างนั้นได้แบบสบายเลยล่ะ กับเรื่องของรัสมุส ฮอยลุนนะครับเรามาต่อที่ทัศนะของดิมิทา เบอร์บาตอฟอีกหนึ่งอดีตยอดกองหน้าของเรากันบ้างครับโดยเบอร์บาตอฟได้ออกมาแนะกองทัพปีศาจแดงนะครับว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจเซ็นอองตวน กรีซมันน์กองหน้าตัวเก๋าชาวฝรั่งเศสจากแอตเลติโกมาดริดเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้หลังจากช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดมีข่าวลืออย่างหนักกับกรีซมันน์แต่ทั้งนี้เบอร์บาตอฟก็มองว่าหากแมนยูไนเต็ดเซ็นกรีซมันน์ในวัย 32 เข้ามาร่วมทีมจริงๆนะครับก็จะทำให้โอกาสลงสนามของฮอยลุนนั้นลดลงและมันก็อาจจะส่งผลต่อพัฒนาการของกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ก็เป็นได้ครับโดยดิมิทา เบอร์บาตอฟได้ทัศนะกับเรื่องนี้ผ่านทางเบ็ดแฟร์ว่าหากอองตวน กรีซมันน์ย้ายมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับรัสมุส ฮอยลุนยิ่งหากว่าทั้งคู่ต่างฟิตพร้อมสมบูรณ์ลงเล่นทั้งคู่ล่ะอองตวน กรีซมันน์ต้องการลงเล่นอยู่แล้วเพราะเขาคืออองตวน กรีซมันน์ดังนั้นรัสมุส ฮอยลุนก็คงจะไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องและต้องรอโอกาสของเขาไป และหากว่ารัสมุส ฮอยลุนไม่ได้ลงเล่นมันก็จะแบบว่าคุณจะซื้อเขามาทำไมล่ะด้วยเงินมากกว่า70ล้านปอนด์มันก็จะกลายเป็นเรื่องวุ่นวายไปหมดดังนั้นส่วนตัวผมแล้วจึงคิดว่าการย้ายทีมแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับดิมิทา เบอร์บาตอฟก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงอีกหนึ่งกองหน้าของทีมอย่างอองโตนี่มาซิยานโดยเขายังแอบหวังนะครับว่าสโมสรจะยังให้โอกาสกับดาวยิงรายนี้เพราะเขาเชื่อจริงๆครับว่ามาซิยานยังมีคุณภาพเพราะว่าเคยเล่นร่วมกันมาก่อนสมัยค้าแข้งด้วยกันที่โมนาโกโดยดิมิทา เบอร์บาตอฟนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าเอาตามตรงนะผมก็ยังหวังนะว่าอองโตนี่มาซิยานจะยังมีอนาคตที่แมนยูไนเต็ดมันอาจจะดูลำเอียงเล็กน้อยเพราะผมเคยเล่นร่วมกับเขามาก่อนและก็ทราบดีถึงคุณภาพที่เขามีด้วยแต่ในภาพจำทุกวันนี้สำหรับทุกคนอาจจะมองว่าเขาเป็นแค่นักเตะขี้เกียจคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ใช้คุณภาพของเขาอย่างเหมาะสมและเขาก็กำลังดิ้นรนอย่างหนักกับสิ่งนี้ด้วยเขาต้องถูกปลุกขึ้นมาและมีช่วงเวลาที่เขาต้องกดดันอย่างหนักบ้างและนั่นอาจจะเปลี่ยนแปลงเขาได้อย่างในช่วง2เกมหลังสุดเขาถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองเขาทำแบบนั้นเขาดูกดดันและก็ดูมี passion มากขึ้นจากภาษากายของเขาเขาดูมีความพยายามมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งแต่เขาก็จำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมให้มากกว่านี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม